สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ได้มายามคุณยายเฮาเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ดวงเฮงนี่ล่ะจ้า ที่เพิ่นไปบอกเลขแม่พิมพ์อยู่เฮือนล่ะ แม่โชคเด้อค่ะเด้อ มาฮอดสวนฮอดนาเลย แม่โชคมาเฮ็ดอยู่นาพี้จ้า นา 30 กว่าไร่ กำลังมาบุกเบิกว่าซั่น แม่โชคเฮากำลังสิมาเฮ็ดสาเฮ็ดอีหยัง แม่โชคคนดวงเฮง คนโชคคนหมานจ้ะ แม่เฮาพาชม เอ้า คือโชคหมานแท้จ้า โอ้ยเนาะ
งวดวันเห็นมาเลย
ว่า
เดี๋ยวมันก็มาอีกดอก
จะแม่นไปบอกลูกแม่นคักเนาะจ้ะเนาะ
ฮอดเฮียนเนาะ
เอฟซีว่านำไปหาแม่โชคเด้อ นำหาแม่โชคเด้อว่าซั่น
เดี๋ยวมาก่อนจะคุยสู่ฟัง
คักแน่เนาะแม่เฮาเนาะ
อันยายก็สิไปหม่องเพิ่นว่า
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
งูสามตัว
นั่นล่ะ
แม่น งูตัวหนึ่งมีสามหัว แม่น งูตัวหนึ่งมีสามหัว
งูเห่าน่ะ
นั่นล่ะ
แล้วเพิ่นคือบอกแม่นแต่สิได้ปูเนาะ
คือบอกแม่นแต่อีแม่เฮา
ยายไปยามใดได้ยามนั้น แต่ว่างวดนี้ยายบ่ได้ไป หมู่เขาเจ้าเว้าสู่ฟังอะนะ ยายเว้า
บาดนี้มื้อใดอีแม่เฮาสิไปบาดนี้แม่
แล้วแต่ตาพาไป
โอ้ แล้วแต่ตาพาไป
ปัญหาดอกตัว เฮาก็ตีเอาจังซี้นะ เพิ่นก็บ่ว่าเลขจั่งซี้ บางทีเพิ่นก็ว่า โอ๊ย ไปซื้อที่หม่องหั้นหม่องนี้เท่านั้นเท่านี้
จ้ะ
เม็ดเท่านั้น เพิ่นเว้าไปซะได้บาดเฮาก็แปลเอา อันนี้คือว่างูนี่แหล้ว หมู่เขาเจ้าเว้า
งูสามหัวนี่เนาะ
งูเห่าสามหัว มางามที่บาด เอ้า ของมัน
ยายก็ตีแม่นก็แม่นคักเนาะ ป๊าด
จังว่าเลขบักเขียน่ะนะ
เออ เลขบักเขีย 83 น่ะเนาะ
แม่น
ทั้งล่างทั้งบนเนาะแม่เฮาเนาะ
บัดลูกเราไปเบิ่ง เฮ้ย คันได้อยู่เด้อแม่ ลูกเอ้ย เข็ด
ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์และอย่างมีโชคกันเด้อจ้ะ
นอนนำ มันก็บ่ได้นอน แต่ว่า
วันพระเนาะ มื้อคืนนี่เนาะ
มื้อคืนวันพระใหญ่ได้แม่ 15 ค่ำจ้ะ แม่นว่าแม่เตี้ยเพิ่นก็ฝันดี เพิ่นเลยให้แนวทางไปละ แต่ว่ามาถามแม่โชคเฮานี่ละ แม่โชคก็สิบ่ฝันดีคือกันบ่ จังว่าแม่พิมพ์ว่าล่ะเนาะ พอไปปันเอฟซีเด้อ แม่พิมพ์ก็ได้มาตามแม่โชคเฮาให้ละเด้อ เอฟซีเด้อ แม่โชคก็มาเฮ็ดนำไฮ่นำนานี่ล่ะจ้า บ่อยู่บ่เซาจ้าเทื่อนี่ล่ะ ตามแม่โชคจ้ะ
จักหน่อยก็ได้
แล้วแม่โชคจะให้ตัวดีอยู่ว่าซั่น เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่ วันพระใหญ่ เพิ่นน่ะบักโม่แม่เฮา บักโม่แม่โชคเฮา
ปลอด ปลอด ปลอดสารพิษเพิ่นว่า ให้แม่มันว่า มาจูมเบิ่งหมู่บ้าน
หาเบิ่งเอาเด้อ ถ้ามีตัวดี หันได้สามตัวหั่น
ใช่ล่ะ เบิ่งคักๆเด้อ ของเพิ่นบ่ฉีดหวานฉีดยาเนาะ
โม่ธรรมชาติ
โม่ธรรมชาติคัก
ๆ ปลอดสารเคมี
ปลอดสารเคมี
หาหน่วยใดมันสิเห็นเนาะ
โอ้ย บ่เห็นไอ้แม่มตก
เบิ่งเนาะ อันคนรวยเนาะ ปลูกอิหยังกะดกเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ ภาษาบักโม่เหี่ยซื่อๆ ก็ขึ้นหลายยายว่า <laughs> เป็นหน่วยหาลางเทื่อก็เอานำหน่วยบักโม่นี่ละเลขยายว่า <laughs> เอาไปจังได๋ก็ถืกว่าซั่น <laughs> เอาไปจังได๋ก็แม่นโลดแล้ววะ
ผู้ใดเนาะมาหายายคือขี่รถมาหลาย จะต้องตกใจมันเลยมา
<laughs> พุ่นน่ะ เป็นสุหม่องสุอันเนาะโลด มันเป็น 10 หน่วยพุ่นบ่เคียเดียว
พุ่นไปเบิ่งบักพร้าว
นี่จ้ะ สระแม่โชคกับปลาเต็มอยู่จ้ะ เอฟซีเอ้ย อันนั้นเราก็ได้โชคอยู่นี่แล้วว่าซั่น ว่าสี่ดิ่งดิ่งดิ่งมาให้แม่พิมพ์มาถ่ายเอาแน่ว่าซั่น บักพร้าวต้นนี้จะให้โชคตลอดแล้ววะ
ลูกแรกเด็กเด้อ
มันหัวก็ออกมันบ่แม่
แม่เฮา บักพร้าวต้นนี้เป็นจังได๋คือว่าถืกเลขตลอดอีแม่
เอาถืกตลอดเด้ มีโชคมีลาภเด้นี่
ออกใหม่บ่จ้ะแม่
ออกใหม่ ออกใหม่ ออกใหม่ก็ 332 บ่
เพิ่นน่ะ ยาย
นั่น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  แจ้ง 32
แม่ก็เลย
รุ่นแรกเด้
รุ่นแรกเลยแม่นบ่จ้ะแม่
รุ่นแรก
32 ว่าซั่น เอฟซีฟังเด้อแม่เฮา เว้าคำใดก็เป็นคำนั้นแม่เฮานี่ บ่ธรรมดาแม่โชค
แต่ว่าแซงใหม่นี่เก้าเด้
แซงนี่อีหยังแม่ เป็น
แซงอันรุ่นสองนี่เก้า
เก้า
เก้า
บกลง บกลงเว้ย บกลงของคนอื่นอีก ของอาบกลงตั้งหลาย
บ่บอกแล้วสามเก้า
ของอาน่ะ
พอเทียดแม่เฮาว่าแซงนี่เก้าว่าซั่น 932 ให้เป็นแนวทางเอฟซีก่อนเด้อ เพราะว่าแม่เฮาว่าเดี๋ยวจะไปขอนำหลวงปู่ผู้เพิ่นเว้าแม่นเนาะค่ะเนาะ
3
ว่าซั่น
932
พามาเยี่ยมแม่โชคเด้อ แม่โชคบอกว่า ซี้มาใส่ต้นบักพร้าวไวๆ ว่าซั่น ให้แม่พิมพ์มาถ่ายทำเอาโลดฝากเอฟซีว่าซั่น บักพร้าวต้นนี้แม่โชคเฮาถูกเลขนำตลอดว่าซั่น อันนี้แม่เฮานับได้เก้าว่าซั่น
เก้าเด้อ ห้ามกายเก้า
เก้า อันนี้สามกับสองแม่เฮาว่า
ออกรุ่นแรกอะนะ
เอานี่แม่พิมพ์นี่
เดี๋ยวจะแม่โชคเฮา 932 ให้เป็นแนวทางเอฟซีก่อนเด้อ เพราะว่าแม่เฮาว่าเดี๋ยวจะไปขอนำหลวงปู่ผู้เพิ่นเว้าแม่นเนาะค่ะเนาะ
3
จั่งใดก็ได้คือเก่านั่นล่ะแม่เฮาว่า แม่เฮา มื้อใดแม่จะไปอันเอาตัวดีมาฝาก
จ้า
FC จ้า
เดี๋ยวแม่ไปแม่จะบอกดอก
อืม
สิบอกตัวดีๆมือใดไปตาผ้าไป เอากันนี่ก็ว่ามันคักอยู่เด้
แม่นบ่อีแม่
มันใหม่แหม
อืม
มันออกใหม่เลยแหม
ถ้าออกใหม่เฮาจะมานั่นบ่จ้ะแม่
หมานหมาน
ฟังแม่เฮา
ยายยังสิบ่ลืมอยู่เลยยายก็สิซื้ออีกเด้นี่
อืม
ยายบอกยามไม่ออกยามนั้น
มันเป็นตาหน่ายเถอะเนาะว้า
คนมีโศกน้ำกันเนาะ
สิมีวาสนานำกันนั่นล่ะ จนไอ้แม่มันว่าเนาะ โอ้ยเพิ่นจะมันสิได้คักเนาะว่าซั่น ได้ตัว
บ่ได้ยังไงไปบอกเฮียนคักๆเนาะ
บ่ได้จังใดแม่ไปบอกลูกอยู่เฮือนคักๆเนาะทั้ง
เป็นตัวอ้อมซ่อน
53 ทั้ง 83ป๊าดแต่มันคักแน่แม่เฮา
พวกนี้
32
แม่ให้ FC ไปอันเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะตัวนี้เนาะเดี๋ยวแม่ไป
เดียวเลย
จ้า
เอาปริศนามาอีกจังกะสิมาให้ลูกอีกเด้อแม่เด้อ
จ้า
ขอให้ลูกหลานโชคมานำเด้อ
ออกใหม่ๆเด้เนี่ยออกใหม่ๆเด้เนี่ย
ถือคักๆแล้วเนาะแม่เนาะ
ถือคักๆเลยแม่นบ่แม่
ห้วยถือตัว ก็สิว่าถือสิบางทีจะมีศูนย์เด้อมะพร้าวมันเป็นศูนย์
คือ อ
แล้วแต่เนาะแม่เนาะ
ื มจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ FC
มะพร้าวออกรุ่นแรกเลย
นี่เด้อแม่โชคเฮาเด้อแม่โชคคนดวงคนบุญเด้อจ้ะ FC เด้อแม่โชคให้932
โชคตัวไปหากันเท่เดียวได้แม่
<laughs>
หาใช้ได้เนาะ
แมว
แม่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ลูกได้มาเยี่ยมแม่อยู่ทุ่งนาพี่ละเนาะ
จ้าให้โชคให้หมานเด้อลูกหลานเด้อ
นี่ล่ะคำ
ห้ามใครห้ามมาไกล
นี่ล่ะคำพรแม่โชคเด้อ FC เด้อให้เบิ่งเป็นแนวทางเดี๋ยวแม่จะไปเอามาฝากเดี๋ยวโตเข่งๆคักๆอย่าลืมติดตามเนาะแม่เฮาเนาะ
จ้าอันบ่แม่นหยังดอก ไปพุ่นค้ามันตรงกันบัด
แหม
บ่แน่นอนเด้เนาะ
ครับครับ
จ้า จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ